สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
สวัสดีครับ แฟนสิงห์บลู วันนี้มีข่าวใหญ่ร้อนแรง แมนซิตี้จ้องคว้าดาวรุ่งเชลซี ข้อเสนอซันโตส สี่สิบห้า ล้านปอนด์โดนปัดทันที และข่าวใหญ่ดอนนารุม่าสนใจร่วมงานกับเชลซี ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blue Insight อีกครั้ง ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซี ทั้งการรายงานข่าว การวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม มีที่นี่พร้อมให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมทุกวันในช่องเวลาเย็นๆของวัน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรเชลซีที่อัดแน่นตามเดิม รวมทั้งความพร้อมของทีมก่อนเกมเปิดฤดูกาลใหม่ที่เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับคริสตัลพาเลส ซึ่งช่องเราทำคลิปพรีวิวก่อนเกมไว้ให้แล้ว ไปรับชมกันได้นะครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องตลาดนักเตะของเชลซี แต่เป็นความสนใจของสโมสรอื่น ที่ต้องการ wonderkid ของเชลซีไปครอง แล้วนักเตะคนนั้นเขาเป็นใคร และสโมสรไหนกำลังจับตามองเขาอยู่ เราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ The Guardian รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจคว้าตัวจอช อาแชมปอง กองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงของเชลซีมาร่วมทีม แต่ดูเหมือนว่าเชลซีจะไม่ยอมปล่อยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ง่ายๆ โดยปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามา ไม่เพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น ทีมอย่างบอร์นมัธและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกัน จอช อาแชมปองถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษตอนนี้ ด้วยความสามารถที่หลากหลาย เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา แถมยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในบทบาทกองกลางช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา แม้ว่าการเล่นในตำแหน่งกองกลางในเกมพรีเมียร์ลีกที่เข้มข้น จะเป็นความท้าทายที่แตกต่างออกไป แต่ด้วยพรสวรรค์ที่เขามี ดูเหมือนว่าเจ้าหนูรายนี้จะพร้อมพิสูจน์ตัวเอง ฤดูกาลนี้คาดว่าบทบาทของอาเชมปองในทีมเชลซี จะยิ่งใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะเมื่อทีมกำลังเผชิญปัญหานักเตะบาดเจ็บในแนวรับ ลีวายโควิลอาจต้องพักยาวทั้งฤดูกาลจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล โทซินอาดาราบิโอโย มีแนวโน้มพลาดเกมเปิดฤดูกาลกับคริสตัลพาเลส ส่วนเบอร์นัวบาดิอาชิลยังคงอยู่ในช่วงฟื้นตัว และเวสลีย์โฟฟานาก็ไม่ได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่น แม้แต่เทรโวชาโรบายังมีอาการบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องกับเอซีมิลัน ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่อาเชมปองจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล เอนโซ มาเรสกากุนซือคนใหม่ของเชลซี ดูเหมือนจะมองเห็นศักยภาพของจอร์จ อาเชมปอง และกำลังผลักดันให้เขาเป็นกำลังสำคัญในทีม อย่างไรก็ตาม มาเรสกายังคงกระตือรือร้นที่จะดึงเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาเสริมทัพ หลังจากอาการบาดเจ็บของโควิล แต่ถ้าอาเชมปองสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงต้นฤดูกาล เขาอาจทำให้มาเรสกาต้องเปลี่ยนใจ และกลายเป็นตัวเลือกหลักในแนวรับของเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวดิโอลาเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการพัฒนานักเตะดาวรุ่ง ให้กลายเป็นสตาร์ระดับโลก การที่พวกเขาสนใจอาแชมปอง แสดงให้เห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีของดีแค่ไหน แต่คำถามคือ เชลซีจะยอมปล่อยนักเตะอนาคตไกลรายนี้ออกไปหรือไม่ หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องหันไปมองเป้าหมายอื่น เอาล่ะ ผมขอสอบถามเพื่อนๆเกี่ยวกับสถานการณ์ความสนใจในตัววันเดอร์คิสรายนี้หน่อย คุณคิดว่าจอร์จอาเชมปองจะกลายเป็นตัวหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ ถ้าอาเชมปองได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เขาจะรับมือกับความกดดันในพรีเมียร์ลีกได้ดีแค่ไหน อย่าพลาดติดตามความเคลื่อนไหวของดาวรุ่งรายนี้ และอนาคตของเขากับเชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่าเขาจะอยู่หรือไป แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปยังเป็นเรื่องของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ของเชลซี โดยข่าวนี้เกี่ยวข้องกับดาวรุ่งของสโมสรอีกราย นั่นก็คือ Andrey Santos ที่ยังคงมีอนาคตที่คลุมเครือกับสโมสรเชลซี แต่ว่าเขายังได้รับความสนใจจากสโมสรไหน แล้วเชลซีจะปล่อยเขาออกจากทีมหรือไม่ ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ ข่าวนี้เป็นเรื่องอนาคตของดาวรุ่งชาวบราซิเลียนอย่าง Andrey Santos ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสที่มากพอที่เชลซี แต่ดูเหมือนจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่สิงห์บลูไม่ยอมปล่อยมือง่ายๆ มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างและทำไมเรื่องนี้ถึงน่าจับตา ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของดราม่านี้ ตามรายงานจากเวเนกาซากรานเดผู้สื่อข่าวชื่อดัง เชลซีเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ยื่นเข้ามาเพื่อคว้าตัวซานตอสไปร่วมทีม นี่ไม่ใช่การปฏิเสธธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะเวสต์แฮมได้รับแจ้งชัดเจนจากทางเชลซีว่า นักเตะชาวบราซิลรายนี้จะไม่ย้ายออกจากแสตมฟอร์ดบริดจ์อย่างแน่นอน และยังถูกแนะนำให้ยุติการไล่ล่าตัวเขาอีกด้วย ลองคิดดูสิครับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นี่ไม่ใช่เงินน้อยๆ แต่เชลซีเลือกที่จะเก็บเขาไว้ แสดงให้เห็นว่าพวกเขามองเห็นศักยภาพมหาศาลในตัวซานตอส ทำไมเชลซีถึงตัดสินใจแบบนี้ คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะซานตอสกำลังถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีม เคียงข้างกับซูเปอร์สตาร์อย่างเอนโซ เฟอร์นันเดส โมยเซส ไคเซโด โรเมโอ ลาเวีย และดาริโอ เอซูโก แดนกลางของเชลซีตอนนี้แข็งแกร่งสุดๆแล้ว และการเพิ่มซานตอสเข้ามาจะยิ่งทำให้ทีมมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น เป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะจินตนาการว่าเชลซีจะเปิดกว้างให้เขาย้ายทีมในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา พูดถึงผลงานของซานตอสบ้างดีกว่า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่เขาถูกปล่อยยืมไปเล่นให้กับสตราสบุกในลีกเอิงฝรั่งเศส นี่คือช่วงเวลาที่เขาสร้างชื่อเสียงได้อย่างยอดเยี่ยม ซานตอสกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของลีกเอิง ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ครองบอลได้ดี และมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคม เขาไม่ใช่แค่นักเตะดาวรุ่งทั่วไป แต่เป็นคนที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในระดับท็อป ถ้าคุณเป็นแฟนบอลที่ติดตามลีกเอิง คุณคงเห็นแล้วว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลยุโรปได้อย่างรวดเร็ว และนั่นทำให้หลายทีมรวมถึงเวสต์แฮมสนใจที่จะดึงตัวเขาไปเสริมทัพ แต่คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้คือซานตอสจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ พรีเมียร์ลีกต่างจากลีกเอิงอย่างสิ้นเชิงครับ มันเร็วกว่า ดุเดือดกว่า และการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งในทีมเชลซีก็สูงลิ่วเพราะมีนักเตะระดับโลกคับคั่ง ตอนนี้เขากลับมาที่เชลซีแล้ว และต้องพิสูจน์ตัวเองในลีกที่โหดที่สุดในโลก ถ้าเขาทำได้นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในแดนกลางของ The Blues แต่ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็อาจต้องรอโอกาสอีกสักพัก ฤดูกาลนี้จะยาวนานและหนักหน่วงสำหรับเชลซีแน่นอนครับ เพราะพวกเขาควรตั้งเป้าแข่งขันในทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ หรือแม้แต่ในเวทียุโรป ความลึกของทีมจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาลุ้นแชมป์ได้ ซานโตสอาจเป็นกุญแจสำคัญในปริศนานี้ เพราะเขาสามารถหมุนเวียนกับนักเตะตัวหลักได้อย่างลงตัว ถ้าเชลซีสามารถรักษาฟอร์มและหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บได้ พวกเขาอาจกลับมาคว้าโทรฟี่ได้อีกครั้งหลังจากช่วงเวลาที่ค่อนข้างเงียบเหงา และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Andrey Santos และการปฏิเสธข้อเสนอสุดช็อกจากเวสต์แฮมครับ คุณคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้ ซานตอสจะกลายเป็นดาวเด่นของเชลซีได้ไหม หรือเชลซีควรพิจารณาขายเขาเพื่อทำกำไร คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยครับ
ข่าวต่อไปเป็นกระแสข่าวเกี่ยวกับตำแหน่งโกลคีปเปอร์ของสโมสรเชลซี แม้ว่าก่อนหน้านี้เชลซีจะเสริมนักเตะมากมาย แต่กับตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงปิดเงียบ แม้ว่าเชลซีจะปล่อยผู้รักษาประตูออกไปแล้วถึง สอง ราย จนกระทั่งสื่อจุดกระแสว่าเชลซีสนใจดอนนารุมม่าแต่ว่ามันจะเป็นเพียงกระแสที่เต้าข่าวขึ้นมา หรือว่ามันจะเป็นความจริง เราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยครับ เชลซีที่กำลังอยู่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งดูเหมือนจะปิดตัวลงในไม่ช้า แต่ยังมีดราม่าที่ทำให้แฟนบอลสิงห์บลูลุ้นระทึก นั่นคือตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ยังคงเป็นจุดอ่อนใหญ่หลวงของทีม คุณคิดว่าเชลซีจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน โดยเฉพาะข่าวลือร้อนแรงเกี่ยวกับจานลุยจิ ดอนนารุมายอดนายด่านจากเปเอสเชที่อาจจะย้ายมาสวมเสื้อน้ำเงินคราม ย้อนกลับไปในช่วงต้นตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เชลซีภายใต้การนำของผู้จัดการทีมเอนโซ มาเรสกาได้เสริมทัพอย่างดุเดือดในหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองกลาง หรือแม้แต่กองหน้า ฝ่ายบริหารของสโมสรดูจะยิ้มแก้มปริ เพราะจัดการได้ทุกจุด ยกเว้นเพียงตำแหน่งเดียวที่ยังคงเป็นปริศนา นั่นคือผู้รักษาประตู โรเบิร์ต ซานเชส ยังคงยึดตำแหน่งมือหนึ่งของสิงห์บลู แต่ต้องยอมรับตรงๆว่าผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมายังคงมีข้อผิดพลาด การเซฟที่พลาดบางครั้ง การตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้แฟนบอลหลายคนเรียกร้องให้สโมสรหาตัวแทนด่วนๆ ในช่วงแรกๆ เชลซีดูเหมือนจะมีแผนชัดเจนในการล่าผู้รักษาประตูคนใหม่ พวกเขาพยายามอย่างหนักที่จะคว้าตัวไมค์เมนยอง นายด่านทีมชาติฝรั่งเศสจากเอซีมิลาน ก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แต่สุดท้ายข้อตกลงก็ล้มครืน ไมค์เมนยองยังคงปักหลักอยู่กับมิลานในอิตาลีต่อไป ทำให้เชลซีต้องกลับมาพึ่งซานเชสแบบจำใจ แต่แล้วหลังจากที่เชลซีผงาดคว้าแชมป์สโมสรโลกได้อย่างยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่าทีมจะเปลี่ยนใจกระทันหัน ไม่ต้องการเซ็นสัญญากับใครใหม่ๆ สโมสรประกาศชัดว่าพอใจกับตัวเลือกที่มีอยู่ แต่เอ๊ะ นี่มันจริงเหรอ หรือแค่กลยุทธ์หลอกล่อตลาด แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวพลิกผันอย่างน่าติดตาม เมื่อหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ดูเหมือนจะเปิดใจรับข้อเสนอจากเชลซีซะแล้ว เรากำลังพูดถึงนิกจานลุยจิ ดอนนารุมานายทวารวัย ยี่สิบหก ปีจากเปเอสเชที่เพิ่งพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รวมถึงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ดอนนารุม่าคือฮีโร่ตัวจริง โดยการเซฟมหัศจรรย์และความมั่นใจที่ทำให้คู่แข่งสั่นสะท้าน แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญดราม่าหนักหน่วงกับต้นสังกัด ลุยส์ เอนริเก้ ผู้จัดการทีม ตัดชื่อเขาออกจากทีมชุดที่เอาชนะท็อตแนมในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพ ส่งผลให้ดอนนารุม่ากำลังมองหาทางออกใหม่ก่อนตลาดปิด ตามรายงานจากอาเรลิโอ คาปาลดี นักข่าวชาวอิตาลี ในรายการ The Transfer Podcast เผยว่า ดอนนารุม่าสนใจอย่างมากที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเชลซี โดยเฉพาะเชลซีที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษ นักเตะรายนี้หลงรักการใช้ชีวิตในลอนดอน ชอบบรรยากาศของเมืองใหญ่ และยังเป็นแฟนตัวยงของสิงห์บลูอีกด้วย ลองนึกภาพสิครับ ถ้าดอนนารุม่าย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์เขาจะนำความแข็งแกร่งมาสู่แนวรับของเชลซีได้ขนาดไหน ด้วยวัยเพียง ยี่สิบหก ปี เขายังมีเวลาอีกนานที่จะพัฒนาและสร้างตำนานใหม่ ก่อนหน้านี้เชลซีเคยตกเป็นข่าวกับดอนนารุม่ามาแล้ว แต่สุดท้ายสโมสรตัดสินใจถอยฉากไม่คว้าตัวเขาเข้ามา แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปสิ้นเชิง ด้วยปัญหาที่ เป เอส เช และความสนใจส่วนตัวของนักเตะเองด้วย เชลซีจะกลับมาพิจารณาแผนการนี้ใหม่หรือไม่ นี่อาจเป็นโอกาสทองที่จะแก้ไขจุดอ่อนสุดท้ายของทีม ก่อนที่ฤดูกาลจะเดินหน้าต่อไปอย่างดุเดือด และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจในตำแหน่งโกลคีปเปอร์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าคุณเป็นแฟนเชลซี คุณคิดยังไงกับข่าวนี้ ดอนนารุม่าจะย้ายมาจริงไหม และเขาจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้สิงห์บลูได้หรือเปล่า หรือว่าเชลซีควรยึดมั่นกับซานเชสต่อไป บอกเราด้วยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลล่าสุดจากเรา และคืนนี้อย่าลืมเชียร์เชลซีให้คว้า สาม แต้มมาครองด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ